สเปคมึงใครคะพี่มุสูงไงคะจะใครละคะ เฮ้ยของกูไทยชยานนท์เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ อืมใครใครยังไงเฮ้ยใครอะมึงไหนไหนไหน ไหนอะ ใครใครใคร เฮ้ยเออ เออเขินอ่ะ Hands up all the time เขินอะ มึงดูสิ เออก็มันชอบแบบนั้นไง คนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันนั่นแหละ บอกก็ เดสกีเดสกู ถ้าเพลงนี้
เป็นเสือคงเป็น baby ที่
มา mix กับเพลง
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคุย
จะได้เป็นแบบ
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคุย
ทำอะไร
โอ้โอ้ไอ้ยังมันเหลือใจ
ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมยิ้มด้วยล่ะ ใครอะมึง โอ้แฟนกูเพิ่งมาบอกเลิกน่ะเฮ้ยมึงโอเคปะกูโอเคความรักก็งี้แหละมึงเหมือนน้ำทะเลพัดมาแล้วก็พัดไป อ๋อ วันนี้กูว่ากูจะไปตลาดนะ
เอาจะไปยังไง
กูไม่มีรถกูก็เลยคิดว่ากูจะเดินไปเฮ้ย เฮ้ยเออ มึง มึงของมึง เออไม่เป็นไรเออชีวิตก็งี้แหละกิจกรรมที่ดีเลิศของบุคคลผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่คือการให้อภัยและการลืมฮะ โอ้ดูเอ้ย มึง บ้านมึงไฟไหม้ปะน่ะ ความอดทนอันขมขื่นย่อมเป็นผลแห่งความสำเร็จ
เออมึงออกมาก่อนออกมา ไปดูหนังกันไหมพรุ่งนี้อ่ะ
เดี๋ยวดู
หลังเลิกเรียนนะ
อาจจะ
เออแล้วพรุ่งนี้คาบครูศรีสมรน่ะ ที่เขาให้โชว์ความสามารถอ่ะมึงคิดยังว่าจะโชว์อะไรอ่ะ
อืม
กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะโชว์อะไรดีอ่ะ กูเต้นดีปะวะ
อะไร
อะไร อะไร อะไร อะไรมึง
ความสามารถกู
อ๋อ
ความสามารถกู
อ๋อ โอเค อ๋อ
อนงยังหลอกไม่เก่งเลยจ้ะ ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวหรือเปล่า
กลัว กลัวจะห้ามใจไม่ได้อะดิ
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะทำให้ใคร
อะไรนะ ไม่รู้ อะไรนะ ไม่รู้ฮะไม่รู้ อะไรนะ ไม่รู้ค่ะ อะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อยู่ได้ ลูกแม่ โอ้ยคุณสวยดีนะคะโอ้ค่ะค่ะโอ้คุณสวยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเนี่ยขอบคุณค่ะ งดงามนะคะ งดงามมากเลยขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรมึงโอ้เราดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะดูกลมกลืนเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะเผยให้เห็นสายตาเส้นแนวและหน้าพี่ฉากที่กั้นระหว่างจุดรับสายตาและมุมตกกระทบลงบนตัวทำให้รู้สึกเข้าถึง signature custom power หนูไม่รู้ว่าพี่คือใคร แต่ยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวใจของหนูนะคะ รู้สึกเหมือนเป็นไข้เลยค่ะไข้ที่ชนคนที่ใช่ไปซื้อสายชาร์จมาแม่ค้าถามว่าเอา type ไหนหนูได้ตอบไปว่าเอาแบบพี่ feed ขึ้นว่าสำหรับคุณแสดงว่าพี่เป็นของหนูใช่ไหมคะหนูฉีกข้อสอบทิ้งแล้วค่ะเพราะพี่คือคำตอบหนูตัดต้นไม้ที่บ้านทิ้งแล้วค่ะเพราะอยากเริ่มต้นใหม่กับพี่พี่รับงานคู่ไหมคะคู่ชีวิตค่ะไม่กล้าเลื่อนผ่านเลยค่ะกลัวคิดถึงไปซื้อคอมมาพ่อค้าถามว่าเอาสเปคแบบไหนหนูได้ตอบไปว่าแบบพี่ค่ะคุณคือประเภทของฉันคลินิกทันตกรรมใกล้ฉันพี่เชิญขึ้นไปอยู่ในสมองหนูได้เลยค่ะตอนนี้หนูไม่ต้องการออกซิเจนแล้วนะคะเพราะพี่คืออากาศต่อชีวิตของหนูพี่หล่อมันไฟเขียวเลยค่ะหล่อไม่หยุดหนูไล่ เอส พี ดี ออกไปจากบ้านแล้วค่ะเพราะพี่คือโนหนึ่งของแค่มองหน้าพี่หนูก็ความจำเสื่อมนะคะเพราะว่าหนูจำหน้าใครไม่ได้เลยค่ะนอกจากพี่
นักเรียน พี่ได้แล้ว มีคนมีอยู่มีคนอยู่ข้างหลังพี่ด้วยค่ะ มีคนอยู่ข้างหลังพี่เหรอ โอเค พอใจไหม พอใจหรือยังไม่ต้องเม้นมาอีกนะ อีกเพลงเนี้ยไม่ต้องเม้นมาอีกนะ
มึงกูถูกนอกใจอ่ะ
เฮ้ยฮะจริงเหรอ
กูถูกนอกใจมึง
เฮ้ย
กูเสียใจมาก
โอ้
กูต้องทำยังไงดีอะ
ไม่ไม่เดี๋ยว เออ
กูควรทำยังไง บอกกูหน่อยได้ไหม
กู ไม่ดีกูกูว่าไม่ดี
ฮะ
ไม่ไม่โอเค
อ๋อ
ถอยห่างออกมาเถอะ
อ่ะ โอเค เอ้ยแม่กูโทรมาแป๊บนึงนะ
มึงหายหัวไปไหน
อ๋อผมอยู่ข้างนอกกับเพื่อนนะครับ
มึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อได้ได้เลยครับแม่ มึงคุยกับแม่มึงเหรอ
อ๋อใช่ใช่แม่กูแม่กู
เออฝากสวัสดีแม่มึงหน่อยนะ
เออแม่ครับบัวลอยฝากสวัสดีครับ
กูไม่สนอีบัวลอยไหน มึงกลับบ้านนี้นะเมียกูจะฆ่ามึงแน่มึงตาย
See, don't burst, take it to the chorus. Ooh, what about Jenny? Keep your head down, nails done like Jenny. Who else got them obsessed like Jenny? Like, like, like Jenny, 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 Jenny. Like, but have you ever met Jenny? But have you ever?
มึงกูหิวอะไม่รู้จะกินอะไรดี
อะไรนะมึงบอกอยากกินตีน ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าการแต่งหน้าของมึงเหมือนกาลากินีเออเหรอเออ
มึงกูเบื่อวิชานี้ว่ะ
อะไรนะมึงบอกว่ากูเป็นชะนีเหรอเออชะนีไม่ใช่บอกกูเป็นชะนีทำไมบอกกูเป็นชะนีล่ะไม่ใช่บอกว่ามันอยากกินชาบูที่ปัตตานีแล้วมันก็จะย้ายมากินแกงอ่อมที่ปากปากใต้มันบอกชะนี
บอกปัตตานี
กูได้ยินชะนี
ปัตตานีค่ะมันอยากกินชาบูที่ปัตตานี
เออ
ชะนีมึง
มันอยากกินชาบูที่ปัตตานีที่กูได้ยินว่ามันด่าชะนีไง
กูอยากกลับบ้านอะ
มึงอยากตบคนหน้าด้านเหรอ
โอ้ย
อุ๊บมันบอกว่ามันอยากกินต้มห่าน ต้มห่านที่บ้านมันกินห่านกินห่านเหรอกินได้เหรอหรือมันบอกว่ามึงหน้าบานใช่ไหม
กูหน้าบานอ้าวโอ้ยพวกมึงมันนี่ไปเช็คหูกันมั้งไหมหูพวกมึงนี่จริงๆนะหูพวกมึงเป็นอะไร อะไรนะ
อืมใครมาเปิดเพลงตอนตีสองวะเอ้ยใครมาทำอะไรวะ เออเออ มีคนมาเต้นตอนตีสองเนี่ยนะแถวเยาวราชเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องเฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามนะหนูโอ๊ย โอ๊ยอะไรนะ โอ๊ยกูจะบ้า กูไปนอนละ
คนเยาวราชแถวนี้นี่แปลกๆเหมือนกันเนอะ
ฮัลโหลมึง
ว่า
เมื่อคืนกูเจอคนมาเต้นกลางถนนที่เยาวราชตอนตีสองมึง
จริงเหรอ
จริงมึง คิดได้ไง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
คือกูแบบเออทำอะไรคะ
อย่าบอกนะ
เออฮะอะไรมึง
มึงรู้ไหมว่านั่นใครอ่ะ
เออใคร
มึงไปดูข่าวเดี๋ยวนี้เลย
ไทยค่ะ ซิงเกิลเดี่ยวเพลงใหม่ของน้องลิซ่า Rockstar
ลิซ่าแบล็คพิงค์
I'm a, I'm a, I'm a rockstar. It's alright, hey, baby, I'm a rock star.